จิงโจ้เป็นสัตว์ท้องถิ่นของประเทศออสเตรเลีย เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ถือได้ว่าเป็นสัตว์ประเภทเดียวในโลกที่มีกระเป๋าหรือถุงหน้าท้องในโตของโตแม่ เพื่อมีไว้สำหรับแพร่พันธุ์และเป็นที่อยู่อาศัยของลูกอ่อนน้อย ถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ จิงโจ้นั้นมีหลายประเภท มีขาหลังที่ยาว แข็งแรง มีเหื่อมีแฮงใช้ในการโดด และมีหางที่แข็งแรงใช้ไว้ค้ำชูร่างกาย และเพื่อโดด โตจิงโจ้จะถือพาอยู่ที่ประมาณ สามสิบหาสี่สิบห้า มื้อ หลังจากนั้นโตอ่อนที่ยังบ่มีขนจะคลานออกมาจากช่องคลอดมาจนฮอดถุงหน้าท้อง แล้วเลี้ยงตนเองโดยการดูดนมแม่อยู่ในถุงจนใหญ่ประมาณหนึ่งปี จึงจะสามารถออกจากกระเป๋าหน้าท้องได้ ถึงแม้ว่าโตจิงโจ้นั้นจะสามารถออกลูกได้เทื่อละหนึ่งโตก็ตาม แต่จิงโจ้ยังสามารถมีลูกได้หลายกว่าหนึ่งโต และอาศัยอยู่ในถุงหน้าท้องของมัน โดยลูกจิงโจ้แต่ละโตจะมีขนาดที่บ่เท่ากัน เพราะเกิดในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน บางเทื่อก็มีตัวอ่อนและโตที่ใหญ่แล้วอาศัยอยู่ในถุงเดียวกัน แต่จิงโจ้นั้นจะมีเต้านมทั้งหมดอยู่สี่เต้า สองเต้าทำอิฐจะมีความยาว มีไว้ให้ลูกจิงโจ้ตัวน้อยอ่อนแดงใช้ไว้ดูดกิน เพราะว่ามันจะมีคาร์โบไฮเดรตสูง ไขมันต่ำ และอีกสองเต้าจะมีขนาดที่สั้นกว่า ไว้สำหรับให้ลูกจิงโจ้โตที่ใหญ่แล้ว และมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ ไขมันสูง ในขณะที่แม่จิงโจ้มีลูกอ่อนน้อย ตัวอ่อนที่ยังบ่ทันได้เกิดขึ้นมานั้นจะหยุดพัฒนาการเพื่อรอท่าให้จิงโจ้ที่เกิดออกมาก่อนนั้นได้เติบใหญ่ก่อน แล้วจึงออกมาตามคิว ถือได้ว่าตัวจิงโจ้นั้นจะสามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ในเมื่อลูกจิงโจ้ใหญ่พอที่จะออกมาอยู่นอกถุงแม่ได้แล้ว แม่จิงโจ้จะบ่ให้ลูกจิงโจ้โตที่ใหญ่เพียงพอนั้นกลับเข้าไปในถุงอีก แต่จะให้ดูดนมโดยการป้อนหัวเข้าไปในถุงแม่ ซึ่งในช่วงเวลานี้ลูกจิงโจ้ที่ใหญ่เต็มที่แล้วสามารถกินหญ้าด้วยตนเองได้ แต่โดยเฉลี่ยแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกจิงโจ้จะเสียชีวิตลงเมื่ออายุได้สองปี เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง และบ่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในถุงแม่ได้คือที่ผ่านมา